ก็จริงๆถ้าไม่สาวๆก็ได้นะคะหนุ่มๆแล้วก็เอาไปแชร์ประสบการณ์นี้ให้กับสาวๆนะคะตกใจนะคะเมื่อรู้ว่าเฮ้ยเรามีเนื้องอกที่มดลูกนะ8 เซนค่ะ ที่คุณหมอเห็นนะคะแล้วก็คุณหมอบอกไม่ได้ก้อนเดียวแต่ก็ลึกๆว่าเฮ้ยเรื่องรู้สึกว่าเรื่องไม่ต้องผ่า อยู่ได้พยายามลองทุกทางนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมิลกี้นะคะมิลกี้เลดี้อุรนาค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Milky Story แล้ววันนี้นะคะมิวไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่ามิวมีแอนแอนแอนว้าว นี่ค่ะน้องใหม่ของหนูนะคะก็คือน้องเทนเทนนั่นเองค่ะหนูเป็นเด็กผู้ชายนะคะแต่ว่าหนูชอบแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงครับน้องเขาซนมากค่ะเราก็เลยมานัวเนียตรงขามิวนะคะมิวก็เลยออกมาโชว์ วีรกรรมของน้องคนนี้นะคะก็คือเราเจอเขาที่ถนนพระราม3นะคะเป็นถนน8เลนเขาก็วิ่งอยู่ข้างๆอ่ะแบบจะข้ามถนนน่าสงสารมากเลยอ่ะแล้วน้องชายของมิวก็คือไปเจอนะคะแล้วก็ บอกว่าถ้าเกิดว่าวนมาอีกรอบเจอเขาก็จะมาเลี้ยงก็เขาก็ยังอยู่นะคะแล้วก็มีแผลนิดหน่อยด้วยเนาะ น่ารักนี่ น้องเทนเทนเลี้ยงมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะตัวเท่าเดิมเลยค่ะเป็นแมววิเศษค่ะแมวแคระตัวเท่าเดิมไม่เปลี่ยน นี่น่ารักมาก ถ้าอุ้มนี่เขาจะโชว์แข้งโชว์ขาอย่างนี้ น่ารักมากนะคะไปพอแล้วนะเราก็ไม่ต้องสนกับพี่ละไปละบ๊ายบายเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้นะคะมิวก็ตั้งใจที่จะมาพูดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะให้กับสาวๆนะคะ ก็จริงๆถ้าไม่สาวๆก็ได้นะคะหนุ่มๆแล้วก็เอาไปแชร์ประสบการณ์นี้ให้กับสาวๆนะคะก็เบื้องต้นเลยนะคะขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้น้องมิวหน่อยนะคะขอบคุณนะคะ เพราะว่ามิวมั่นใจว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์มากนะคะแล้วก็มิวตั้งใจจะทำประมาณ 3-4 คลิปในเรื่องเดียวกันนะคะก็จะทำแบบกระจายแยกๆกันออกไป ก็ล่าสุดมิวก็ได้ไลฟ์แล้วนะคะว่าแบบเอ้ยชีวิตมิวหลังที่จากที่เงียบไปเนี่ยไปทำอะไรบ้าง นะคะมิวก็ได้ไปดูแลตัวเองเนาะก็เลยวันนี้ก็เลยตั้งใจจะมาเล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยมิวก็จริงๆมิวรู้เรื่องนี้มานานแล้วนะคะว่ามิว ตรวจพบว่ามิวมีเนื้องอกที่มดลูกนะคะสาวๆบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบตกใจนะคะเมื่อรู้ว่าเฮ้ยเรามีเนื้องอกที่มดลูกนะ แต่ว่าจริงๆก็จากประสบการณ์ก็คือตกใจไหมก็ตกใจค่ะตกใจอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่าก็ไม่ต้องแพนิคมากเกินไปเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเกิดขึ้นได้กับหลายๆคนอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงโสดไม่โสดก็มีโอกาสเป็นนะคะแล้วก็สาเหตุคุณหมอยังไม่ทราบก็ไม่ได้บอกว่าอะไรแต่เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังจากที่มิวเป็นเอ็กซ์เพรสด้านนี้ไปเรียบร้อยนะคะ ก็เรื่องราวมีอยู่ว่า เจอได้ยังไงคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณ คุณหมอนวดนะคะ ก็เพราะว่ามิวเป็นคนชอบนวดชอบไปสปาอยู่แล้ว พอไปเสร็จมันก็ไปนวดหน้าท้อง คือปกติจริงๆหน้าท้องอ่ะก็ไม่ค่อยนวดกันหรอก แต่ตอนวันนั้นอ่ะได้ไปนวด แล้วเขาก็คลำเจอ เขาก็บอกเฮ้ยคุณ อันนี้มันอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นอะไรผิดปกตินะอะไรอย่างเงี้ย พอเสร็จมิวก็รู้แล้ว แต่ว่าตามหลักอ่ะเราก็กลัวอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ตรวจภายในหรอก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ตรวจอะ <laughs> ใช่ไหมก็กลัวนิดนึง ก็เลยแนะนำว่าอันนี้ควรจะตรวจนะคะ ไม่ว่าจะใช้งานไม่ใช้งานอะไรเงี้ย แล้วก็พอเสร็จมิวก็เลยรู้ แล้วก็เลยถึงเวลาที่จะตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ อันนี้ก็แนะนำอีกอย่างว่าการตรวจสุขภาพประจำปีนี่มันดีมากนะคะ อย่างน้อยอ่ะเบื้องต้นเราได้รู้ว่าสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไง มีตรงไหนผิดปกติไหม หรือว่าควรจะดูแลในส่วนไหนมากเป็นพิเศษนะคะ ในการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจอย่างผู้หญิงก็จะมีอัลตราซาวด์เนาะ มิวก็อัลตราซาวด์ช่องท้อง คุณเชื่อไหมว่าแบบแวบแรกที่รู้อ่ะ มันก็ตกใจ ฮะละอะไรนะ แต่ช่วงที่อัลตราซาวด์อะค่ะ เขาก็จะพบก้อนพบอะไรแค่นั้น แต่เขาก็ไม่ใช่เฉพาะทาง เขาก็ส่งเราไปที่สูนะคะ คุณหมอสูก็จะเข้าไปดูตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ครั้งแรกเลยนะคะ ขอตื่นเต้นค่ะกับตัวเลขนะคะ ที่เราได้รู้นะคะ และตัวเลขที่มิวได้รับรู้นะคะ นั่นก็คือ 8 เซนค่ะ ที่คุณหมอเห็นนะคะ แล้วก็คุณหมอบอกไม่ได้ก้อนเดียว ก้อนที่ใหญ่ที่สุดประมาณ 8 ซึ่งจริงๆจะบอกเลยว่าถ้าเราเห็นในกล้องอัลตราซาวด์หรืออะไร 8 เนี่ย จริงๆตัวจริงของน้องก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นค่ะ ก็ไม่เป็นไร โอเค 8 เซนอย่างเงี้ย ก็ถามคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำว่า เอ้ย จะผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้ มันเป็นเรื่องปกติ สาเหตุก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ อันนี้คือแผนปัจจุบันเนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้ในหลายๆอย่างอะค่ะ แต่ถามว่าจริงๆก็ผู้หญิงที่มีโอกาสเป็นหรือว่าอย่างญาติพี่น้องหรืออะไรเงี้ยก็เป็นหลายคนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกิดจากอาหารไหมฮอร์โมนหรือเปล่า คือถ้าแพทย์แผนไทยก็อาจจะพูดไปในทางด้านนั้นนะคะ สิ่งที่มิวทำก็คือมิวขอบอกเลยว่า มันก็ตกใจเนาะ เพราะว่า คือณปัจจุบันนี้ไม่ตกใจแล้ว แต่ว่าณตอนนั้นมันตกใจมากนะ ตกใจเหมือนกับแบบโหอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปศึกษานะคะ โดยที่สิ่งที่ก็จะมีอยู่หลายจุดด้วยกัน ต้องบอกก่อนว่า เนื่องจากว่ามิวเนี่ยทุกอย่างปกติ ประจำเดือนมาปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่ปวดท้องไม่อะไร ปกติมากอะ่ะ ก็คือดิฉันไม่ได้เป็นไรอะนะคะ แค่ดิฉันมีก้อนนี้ แล้วก็ส่วนที่อยู่ที่เห็นเนี่ยก็คือจริงๆจะโชว์ก็ได้ อันนี้คือมดลูกใช่ไหมของมิวจะอยู่ข้างบนที่คุณหมอบอกนะคะ ใจก้อนจะอยู่ข้างบน เขาก็เลยแบบไม่ได้ไปเบียดหรือว่าทำลายอะไรเงี้ย แต่ว่า สิ่งที่เป็นก็คือปวดกระเพาะปวดปัสสาวะบ่อยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะเบียดกระเพาะปัสสาวะเรา ก็ตอนนั้นก็ถือว่าท้องได้ประมาณ3เดือนนะ3เดือนแล้ว นะคะ ท้องอ่อนๆโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะคะ ก็แล้วหลังจากนั้นก็ผ่าไหมล่ะ ก็เตรียมจะผ่านะพูดจริงเตรียมจะผ่าหลายรอบมาก ก็ติดต่อคุณหมอคนท่านโน้นท่านนี้ แต่ก็เนื่องจากว่าเราก็คุยกับหลายคนนะแล้วเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยขอแชร์เลยว่า เราก็ต้องมีความแบบ มีความ เขาเรียกว่า ความสตรองในตัวเองนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเรารู้ว่าเขาอะมีความหวังดีกับเรา แต่ว่าจริงๆอะสุดท้ายมันคือชีวิตเรานะ หลายๆคนที่ให้คำปรึกษาเราเขาก็ไม่ได้มีมดลูกไม่เคยผ่า ใช่ไหมคะ แต่แบบบางทีเขาก็เป็นกังวล เขาก็จะพูดอะไรเงี้ยทำให้บางทีเราก็ เกิดการแพนิคหรือว่าเราก็ตกใจหรือก็นี่คือหลายๆครั้งอะที่มิวตัดสินใจจะผ่าแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ผ่า จะเพราะอะไรหนึ่งในนั้นคือมิวเหมือนมีความเชื่อว่ามันจะมีปาฏิหาริย์หรือว่าแบบ จะหายเองก็จะยากเนาะ แต่ก็ลึกๆว่าเฮ้ยเรื่องรู้สึกว่าเรื่องไม่ต้องผ่า สิ่งที่มิวทำคือ2ปีนะ กว่าจะมีวันเนี้ยที่จะมานั่งเล่าเนี่ยก็คือสิ่งที่มิวได้ทำก็คือมิวได้พยายามลองทุกทางนะคะเริ่มต้นก็คือ ปฏิบัติธรรมเพราะสายปฏิบัติธรรมแต่ว่าวัดที่มิวไปก็คือจะเป็นแพทย์แผนไทยด้วยนะคะก็คือก็แน่นอนก็เริ่มจากทานมังสวิรัติเลยนะคะก็แทบคืองดเนื้อสัตว์แต่อยู่ที่วัดอะอยู่ที่วัดประมาณเกือบ1เดือนก็คือมังสวิรัติล้วนอยู่แล้ว แล้วก็ดูแลรักษาตัวเองระวังเรื่องอาหารมากแต่สิ่งที่แบบมิวได้เจอคือมันเหมือนจะขำนะแต่ตอนนั้นมันไม่ขำอะก็คือเราต้องแบบ มันจะมีแบบว่าเหมือนล้างตามในสูตรในคอร์สนะคะต้องมีการล้างน้ำเลือด ล้างน้ำเหลืองเนาะอะไรอย่างงี้ค่ะก็กินยาค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากเพราะว่ายาที่กินนี่แบบ มันจะต้องให้เราเนี่ยอยู่ในห้องน้ำประมาณ 3-4 ชั่วโมงโดยที่ออกไม่ได้ก็พร้อมกับเก้าอี้1ตัวแล้วก็ยาดมยาลมยาหม่องอะไรเตรียมให้พร้อมนะคะหนูก็หายไปอยู่ในนั้น 3-4 ชั่วโมงทุกคนก็ตามหาเนาะเพราะว่า มันก็จะแบบ ล้างข้างในเราอะค่ะ ก็ทั้งอาเจียนออกบนออกล่างออกเน่านะออกหมดออกจะแบบเป็นน้ำดีแล้วอะไรเงี้ยคือแบบ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆแต่ก็คิดว่าตอนหลังจากนั้นร่างกายเนี่ยรับรองว่าสะอาดมากเลย นะคะก็คือเราก็ทำทุกอย่างเนาะ แล้วก็กินยาเช่นคือเนื่องจากของน้องมิวนี่ค่อนข้างพิเศษนะคะก็เลยได้กินยาเยอะกว่าพี่คนอื่นยาเป็นแบบเป็นยาที่มิวไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่แบบกินปุ๊บมันจะเวียนหัวปั๊บมันจะเวียนแบบมึนติ้วอย่างเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ที่ ตื่นเต้นสุดก็คือตอนที่ได้ drop น้ำมันกัญชานะคะก็คือคนอื่นอาจจะ3หยดอะไรของมิวตอนนั้นจะเจอ6หยด แล้วแบบทั้งข้างบนข้างล่างนะขมิบใช่ไหม ด้วย สักอย่างค่ะแล้วก็ข้างบนก็6หยดเราคิดดูดิวันที่กินคือก่อนที่จะหยอดน้ำยากัญชาน้ำมันกัญชา ตื่นเต้นมากว่าแบบเฮ้ยจะทำยังไงจะเป็นยังไงเรากลัวว่าเราจะมึนจะเมาไหมจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่น้ำมันกัญชา6หยดอะไรนี้ก็รู้ว่าหนักแล้วเนาะแต่สิ่งที่มิวไอ้นี่ก็คือมิวต้องกินยาที่บอกว่าทำให้มันมึนอะมันเวียนอะพร้อมกับน้ำมันกัญชาคือ ก็คือเรียกว่าตอนกลางคืนที่ตื่นมาเพราะเรารู้หยอดก่อนนอนแล้วก็นอนเลยใช่ไหมคะมันเวียนแบบ มันพูดไม่ถูกมันไม่มีคำบรรยายมันมึนมันหัวหมุนมันติ้วมันไม่สามารถ control อะไรได้อะมันน่าจะด้วยฤทธิ์ทั้งสองอย่างนะคะตอนไปเข้าห้องน้ำก็คือต้องเกาะเพื่อนลากไปเลยเกาะไปอะคลานอะแทบจะคลานอยู่อะเพราะว่ามันทรงตัวไม่อยู่อะแล้วก็คลานกลับมาอะไรเงี้ยและนี่นะคะก็คือประสบการณ์หนึ่งนะคะที่มิวได้ทำก็ที่ได้ไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ได้ไปรักษาแพทย์แผนไทยนะคะก็ทำหลายๆทางแหละก็ถามว่า ก็หลังจากนั้นมิวก็ตามตรวจตลอดนะคะ3เดือนคุณหมอก็นัดไปตรวจนะคะ แต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอค่ะเพราะว่ามิวก็พอกลับมานี่คือเป็นแบบไม่กินเนื้อสัตว์เลยคือก็ถามว่าก็เครียดไหมก็เครียดนะคะแล้วก็เหมือนกับแบบเราก็พยายามทำทุกอย่างอะแต่เราก็เตรียมผ่าแบบประมาณ 2-3 ครั้งอะแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ผ่าซะงั้นไม่รู้ทำไม นะคะมันยังไม่ถึงเวลาค่ะก็ไม่เป็นไร สิ่งที่มิวทำถัดมานะคะก็คือมิวกินยาหม้อยาต้มยาไทย แล้วก็ ค่อนข้างลำบากเนาะแต่ขนาดสมัยนี้ว่าใส่หม้อต้มเลยนะแต่เราก็ต้องกินเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ย ก็ แต่อันนี้เขาบอกนะ ได้ผลนะทำเป็นเล่น เพราะว่าจาก8เซนเนี่ยแต่ช่วงนั้นคือไม่กินอาหารไม่แทบจะไม่กินอะไรเลย นะคะแล้วก็กินยานะคะไปค้นพบว่า น้องเขาเล็กลงค่ะ เฮ้ย เหลือ6เซน คือแบบทุกอย่างก้อนอื่นก็เล็กลงไปหมดนะเพราะว่าอย่างที่บอกมีหลายก้อนนะคะที่พูดนี่คือแค่ก้อนเดียวนะก้อนใหญ่ข้างบน ก็โอ้โหก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ก็ ยังไงไม่รู้ก็แล้วก็ไม่ทานไปทั้งหมด3หม้อค่ะแล้วก็ไม่ได้ทาน ก็ไม่รู้ก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะโอเคแล้วอ่ะใช่ไหมแล้วก็แต่ตอนนั้นก็กินเห็ดด้วยนะคะกินเห็ดหลินจือเห็ดถั่งเช่ากินค่อนข้างเยอะมากค่ะเพราะว่า มันก็เหมือนกับให้ช่วยบำรุงฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ ยังไม่จบค่ะก็ยังมากกว่านั้นก็คือ และกว่านั้นคือ advance คือดิฉันทำยาลูกกลอนทานเองค่ะ <laughs> จริงๆก็คือแบบก็ได้สูตรนะคะจากหลวงพ่อค่ะท่านก็เมตตาก็คือเป็นสูตรแต่ว่าจริงๆอ่ะตอนที่ไปปรึกษาท่านบอกว่าขนาดไหนแล้วคือถ้าขนาด8เซนขนาดนั้นแล้วก็ท่านก็แนะนำว่าให้ผ่านั่นแหละแล้วก็อาจจะแบบหลังจากนั้นมากินยาที่แบบบำรุงหรือว่าเป็นการป้องกัน ก็เลยทำยาลูกอ่อนทานเองนะคะนะตอนนั้นก็ไปปั้น มีสูตรเนาะ ปั้นแล้วก็ทาน ไปแล้วก็แต่สุดท้ายอ่ะก็ที่ไปวัดมาล่าสุดนะคะก็ยังเท่าเดิมบวกใหญ่ขึ้นด้วย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำทุกทางแล้วอ่ะก็เลย ไม่รู้ทำยังไงก็คือทำใจนะคะก็คือ แต่เข้าใจมาว่าเราถึงแม้ว่าเราจะมีธรรมะขนาดไหนนะแต่ว่า ในโมเมนต์ที่เรานอนอ่ะ เราจับคือก็พยายามไม่จับแล้วนะเพราะว่ารู้ว่ามันเครียดแล้วมันเครียดอยู่แล้วอ่ะก็ ตอนที่เราจับเงี้ยเราก็จะรู้สึกเพราะมันใหญ่มากอ่ะเราก็รู้ว่ามันใหญ่ขึ้นทุกก็ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใหญ่ แต่ก็ไม่รู้เชื่อไปเองหรือเปล่านะว่าแบบอย่างบางช่วงอ่ะมันรู้สึกลดลงจริงๆนะคะหลังจากนั้นก็เราก็รู้สึกว่า เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่า จนสุดท้ายนะคะมิ้วก็ ไปได้เจอคุณหมอท่านหนึ่งค่ะอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตมิ้วเลยนะคะว่าทำไมมิ้วถึงตัดสินใจ ที่จะผ่าตัดค่ะด่วนทันทีนะคะในเมื่อเราตัดสินใจแล้วหลังจากที่เรารอมา2ปีด้วยกันนะคะก็สำหรับอยากจะรู้นะคะว่าทำไมมิ้วถึงตัดสินใจผ่าตัดณวันนั้นนะคะก็ฝากติดตามต่อคลิปหน้าแล้วกันเป็น EP 2เนาะอันนี้สำหรับ EP 1นะคะ ก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้มิ้วหน่อยนะคะแล้วก็เชื่อว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะคะโดยเฉพาะสำหรับสาวๆนะคะก็ฝากทิ้งท้ายว่า อยากให้หลายๆคนทุกๆคนเนี่ยตรวจภายในเถอะตรวจสุขภาพเถอะอย่างน้อยก็ปีละครั้งก็ไม่เสียหายเพราะว่าคุณอาจจะรู้อะไรก่อนแล้วก็ได้มาดูแลป้องกันตัวเองซึ่งมิวเข้าใจว่าทุกคนกลัวอยู่แล้วมิวก็กลัวไม่ใช่ไม่กลัวนะมันแต่ว่าก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันบางทีเราคิดเครียดเกินไปอ่ะทุกจะบอกเลยว่าความเครียดเป็นต้นเหตุของโรคหลายๆโรคนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะคะว่ามิวจะมาเฉลยว่าทำไมมิวถึงตัดสินใจผ่าเลยทั้งนั้นที่มิว ไม่ผ่าทำทุกทางมาแล้ว2ปีนะคะยังไงเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้มิวกี้ เลดี้บูรณาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บาย แล้วเจอกัน